ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann นะคะ เมนูสำหรับวันนี้นี้เลยค่ะ ให้ชมสีสันหน้าตากันก่อนเลยค่ะ แกงส้มชะอมไข่เจียวกับกุ้งสดหรือว่ากุ้งสับนั่นเองนะคะ ดูความน่ารับประทานสิคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันยั่วๆก่อนจะไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะคะ แน่นอนค่ะ Ann มีเมนูเด็ดเคล็ดลับ ซึ่งเป็นสูตรเด็ดของ Ann มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมคะเมื่อทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าทำอะไรเราไปดูกันนะคะ ว่าวัตถุดิบที่ใช้แล้วก็อัตราส่วนมีอะไรเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็ไปดูขั้นตอนวิธีการทำแล้วก็ทำด้วยกันค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ นั้นก็คือเรานำ ชะอมไปเจียวกับไข่ก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นลงมือกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะนำกระทะตั้งไฟให้ร้อนก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากกระทะร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำมันลงไปได้เลยค่ะ น้ำมันที่เตรียมไว้นะคะ ตามอัตราส่วนที่ Ann บอกเลยค่ะ ก็จะออกมาเป๊ะพอดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่เจียวกับชะอมของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราปิดไฟได้เลยเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตักไข่เจียวของเราวางไว้บนเขียงนะคะ เพื่อจะตัดเป็นชิ้นก่อนที่จะนำไปใส่น้ำแกงส้มของเรานะคะ นี่ค่ะผลงานชะอมไข่เจียวอย่างที่เห็นน่าทานมากเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะเรามาตัดชะอม ที่ทอดกับไข่เจียวเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นกันนะคะ นี่เลยค่ะง่ายๆ ใช้มีดที่คมๆหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ตัดประมาณชิ้นพอคำค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะผลงานน่าทานมากแล้วก็หอมมากๆค่ะว้าวถ้าท่านผู้ชมได้มายืนใกล้ๆ Ann นะคะท่านผู้ชมจะได้สัมผัสความหอมของชะอมไข่เจียวแล้ว จริงๆเลยนะคะเนี่ยความอร่อยของสูตรนี้เมนูนี้ค่ะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะคะ ต้องตัดให้ขาดเนาะเพราะเดี๋ยวเราอยู่ในน้ำแกงแล้วถ้าเขาไม่ขาดพอเราคนมาคนไปเดี๋ยวจะทำให้เละได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ Ann จะขอตักวางไว้ใน ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยโอเคค่ะเราไปเริ่มต้นปรุงน้ำแกงแล้วก็ทำน้ำแกงเพื่อจะใส่ชะอมไข่เจียวกันค่ะเราทำชะอมไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมพร้อมค่ะเรามาเริ่มต้นทำน้ำแกงกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยการนำหม้อตั้งไฟให้ร้อนนะคะจากนั้นเราก็ใส่น้ำที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดฝารอจนกว่าน้ำเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงน้ำแกงกันค่ะตอนนี้น้ำที่เราต้มนะคะเดือดแล้วนะคะที่จะทำน้ำแกงนะคะจากนั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็เติมพริกแกงลงไปได้เลยค่ะ หรี่ไฟนิดนึงเนาะ ค่ะ แล้วก็เติมกะปิลงไปค่ะ สูตรอร่อยเลยค่ะง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะส่วนเครื่องปรุงนะคะ Ann ก็จะใส่ไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมปรุงน้ำแกงให้รสชาติกลมกล่อมไว้ก่อนเลยนะคะตะกี้ใส่น้ำมะขามลงไปใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะแล้วก็ตามมาด้วย น้ำปลานะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะสูตรอร่อยของ Ann จะต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะถ้าใส่น้ำตาลทรายรสชาติก็จะอีกรสชาติหนึ่งนะคะถ้าใส่น้ำตาลปี๊บจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะนี่คือเคล็ดลับความอร่อยสูตรของ Ann นะคะต้องลองทำทานค่ะ นี่ค่ะก็คนให้ส่วนผสมของเครื่องปรุงแล้วก็พริกแกงพร้อมทั้งกะปิเข้ากันนะคะ หอมมากค่ะคุณผู้ชมคะคนให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะน้ำแกงออกมานัวๆเลยค่ะสูตรของ Ann จะใส่ทั้งน้ำมะขามแล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อจะเพิ่มรสชาติความหอมและกลมกล่อมที่ลงตัวมากๆค่ะรสชาติของน้ำแกงเป๊ะมากๆเลยนะคะจากนี้นะคะ Ann ก็จะนำน้ำแกงส่วนหนึ่งนะคะใส่ในกุ้งสับที่เราสับเตรียมไว้นะคะแล้วก็พยายามเน้นเนื้อกุ้งค่ะนี่ค่ะเคล็ดลับนะคะ Ann ไม่ได้ใส่ไปในน้ำแกงเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่นคาวนะคะถ้าเราใส่ลงไปนี่คือเคล็ดลับการปรุงของ Ann เนาะก็พยายามคนให้น้ำแกงแล้วก็กุ้งทำให้ตัวเนื้อกุ้งเขาก็สุกนิดหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไม่เป็นก้อนด้วยนะคะก็จะออกมาเป็นเนื้อกุ้งสับที่ออกมาน่ารับประทานทีเดียวค่ะในน้ำแกงนะคะนี่ค่ะรอให้น้ำแกงเดือดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำแกงเดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้งตรงนี้ลงไปนะคะเอามาคนกับน้ำแกงนิดนึงเพื่อจะไม่ให้กุ้งเขาติดแน่นเป็นก้อนเป็นแผ่นนะคะเรียบร้อยค่ะน้ำแกงก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วเนาะ Ann ก็จะตักกุ้งที่เราคนกับน้ำแกงก่อนหน้านี้ใส่ลงไปนะคะแล้วก็พยายามคนตะล่อมเบาๆค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนชวนรับประทานมากๆค่ะเป็น แกงส้มที่รสชาติอร่อยตามสูตรเป๊ะค่ะ อยากให้ลองทำทานนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวกุ้งนะคะรอให้น้ำแกงเดือดอีกรอบก่อนที่เราจะนำชะอมไข่เจียวใส่ลงไปนะคะตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะแล้วตัวเนื้อกุ้งนะคะแป๊บเดียวก็สุกค่ะจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะก็จะใส่ไข่เจียวที่ทอดไว้นะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันนะคะกับน้ำแกงเห็นไหมคะเดี๋ยว Ann ให้ดูใกล้ๆเลยเนาะ นี่ค่ะ หอมหวนชวนรับประทานมากๆค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วดูผลงานอันน่ารับประทานเมนูสุดอร่อยเมนูนี้กันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Ann จัดถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาตักใส่ถ้วยแล้วดูผลงานกันค่ะ ว้าวนี่เลยค่ะแกงส้มสูตรอร่อยของ Ann Ann จะตักใส่ถ้วยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆจริงๆนะคะ Ann แนะนำให้ท่านผู้ชมลองไปทำทานค่ะเป็นเมนูอาจจะแปลกใหม่สำหรับบางท่านแต่ต้องลองทำทานนะคะเชื่อค่ะว่าเมนูสูตรอร่อยสูตรนี้ของ Ann ท่านผู้ชมจะต้องติดใจเป็นแน่นอนค่ะสูตรนี้นะคะทานได้ 4-5 คนเชียวค่ะ แกงส้มชะอมไข่เจียวกับกุ้งสดค่ะ นะคะน่าทานมากเลยเห็นไหมคะว้าวชายอยู่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชมน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมเราไปชิมรสชาติด้วยกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเมนูสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นผลงานเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติด้วยกันค่ะ Ann ไม่อยากตั้งโต๊ะเดี๋ยวทานยั่วๆไปท่านผู้ชมก็จะหิวอยากให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสรสชาติกันนิดหน่อยแล้วให้ท่านผู้ชมลองไปทำทานนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยว Ann จะตักมาทานหนึ่งคำนี่เลยค่ะเห็นไหมคะมีผักแกมสตออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกหาผักแกมทานกับแกงแล้วก็ทานกับข้าวร้อนๆนะคะอร่อยมากเลย Ann จะชิมให้สัมผัสความอร่อยไปด้วยกันค่ะ เยี่ยมค่ะท่านผู้ชมค่ะ รสชาตินัวมากกลมกล่อมค่ะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะท่านผู้ชมค่ะอยากให้สัมผัสรสชาตินี้จริงๆเลยนะคะต้องทำทานค่ะ ว้าว อร่อยสุดยอดค่ะ ว้าว Ann อยากได้ข้าวร้อนๆตอนนี้แล้วค่ะแน่นอนค่ะไม่ทานต่อหน้าท่านผู้ชมเยอะไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหิวแล้วก็ เรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมมากไปนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะเมนูอร่อยเมนูนี้อยากให้ท่านผู้ชมลองทำทานค่ะเพราะว่าอร่อยจริงๆ Ann ถึงได้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมกันค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann กับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann นะคะสำหรับวันนี้ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามชมคลิปหน้านะคะแล้วดูค่ะว่า Ann จะมีเมนูอะไรอร่อยมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ Ann ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และขอบคุณสำหรับการกดติดตามกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ Ann ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอยากทานแกงส้มชะอมไข่เจียวกับกุ้งสับของ Ann กับข้าวจานร้อนๆแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างไรเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย